สวัสดีค่ะ สวนผสมนครเพีย แม่อ้อยเองค่ะ มื้อนี้แม่อ้อยสิพามาเบิ่งบักฮุ่ง บักฮุ่งมื้อนั้นที่เฮาได้ใส่สารกำจัดแมลงในดินเนาะ ตัวที่แม่อ้อยแจ้งไป ก็คือว่าตอนนี้ต้นบักฮุ่งของแม่อ้อยก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าฝนมันหึม ฝนมันหึม มันก็สิเฮ็ดให้บักฮุ่งเฮาเน่าได้นะคะ เพราะว่าบักฮุ่งเนี่ยมันบ่มักน้ำปานใดค่ะ แต่ว่าก็งามอยู่เนาะ แล้วก็ใหญ่พร้อม แค่ 3 มื้อเนาะ ฝนตก 3 มื้อ เฮาบ่ได้เข้าสวน มากะงามอยู่นี่ค่ะ ตัวนี้ก็งามคือกัน ที่แรกก็ทำท่าสิตายคือกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไคแน่ละค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นบักฮุ่งเนาะ ที่แม่อ้อยปลูกไว้ มันก็ใหญ่ดีแล้วมันก็งามอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ พันธุ์นี่ก็คือมันสิมีแขกดำนะคะ แขกดำไว้ถ้าตำบักฮุ่งกับฮอลแลนด์ค่ะ แต่ว่าเฮาต้องมาเบิ่งอีกเทื่อนึง อันใดว่าเป็นแขกดำเป็นฮอลแลนด์เนาะ เพราะว่าน้อยจำบ่ได้แล้ว ว่าอันใดเป็นแขกดำ อันใดเป็นฮอลแลนด์ ก็ปลูกไว้ทากินละค่ะ อันนี้มันถืกฝนค่ะ ฝนถืกมันหลาย เนี่ยค่ะ ฝนถืกมันหลาย บักฮุ่งบ่ค่อยมักปานใดค่ะ ฝนตก แต่ว่าก็งามอยู่ อันนี้ก็ซื่นดีค่ะ ซื่นดีอยู่ค่ะ เนาะ บักฮุ่งเฮา พอได้ตำ พอได้กินหน่วยสุก บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ กะเกษตรผสมผสานเนาะ กะสิผสมไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันสิเตี้ยหรือมันสิสูงนี่ เฮาก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ งามค่ะ ค่ะ ตัวนี้งามงาม งามอีหลีตัวนี้ นี่ค่ะ ต้นอยู่ในดงอเมซอนนี่ เอ้ย งามคือกันค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ ต้นหนึ่งที่แรกว่าสิตายแล้วค่ะ นี่ซุ่มนี่ ก็ยังย่างค่ะ ถืกน้ำฝน นี่ค่ะ ต้นนี้ที่ถืกตัดไปค่ะ ฮ้องเสียงหลงเลย แต่ว่าก็บ่ตายค่ะ โอ้ งามเนาะ พวกนี้แม่อ้อยใส่สารกำจัดแมลงในดินเพื่อกำจัดแมลงที่มาสิมารบกวนรากต้นไม้ของเฮาเนาะ แม่อ้อยก็ถือว่ามันโอเคอยู่เด้ค่ะ ก็ถือว่ามันได้ผลอยู่ แต่ว่าระยะยาวเฮาบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็มาถาเบิ่งกันไปว่า มันสิระยะยาวเนี่ยมันสิใส่ได้บ่ค่ะ สมมุติว่าระยะยาวมันใส่ได้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับเกษตรกรที่มีปัญหาเดียวกันกับของแม่อ้อย เกี่ยวกับเรื่องไส้เดือนฝอยเนาะ เอาเป็นว่าแม่อ้อยก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะค่ะ มีปัญหาหยัง มีเรื่องหยังอยากคุยกัน อยากปรึกษากันกะส่งข้อความมาได้เด้อค่ะ หรือว่าสิโทรมาก็ได้ ก็คือว่าแม่อ้อยก็ต้องการ ตัวแม่อ้อยเองก็มีปัญหาที่แก้บ่ได้คือกันค่ะ ก็แม่อ้อยก็อยากจะขอความช่วยเหลือเนาะ จากเกษตรกรผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับโรคแมลงที่เฮากำจัดแล้ว หรือรักษาแล้วได้ผลอีหลี อันตัวนี้แม่อ้อยเนี่ยก็คือเบิ่งในยูทูบแหน่ ถามเกษตรแหน่ ถามผู้นั้นผู้นี้แหน่ ก็เพื่อที่ว่าแม่อ้อยก็สิได้มาทดลองกับเจ้าของ บางอย่างก็ได้ผล บางอย่างก็บ่ได้ผลเนาะค่ะเนาะ ตัวใดได้ผลเฮาก็เอามาเว้าให้กันฟัง ตัวใดบ่ได้ผลเฮาก็ต้องบอกกันเนาะค่ะ บ่แม่นว่าอันใดเฮ็ดได้ อันใดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็มางมเฮ็ด บางทีต้นไม้เฮามันถ่าบ่ได้เด้ค่ะ สมคือเฮาป่วยนี่ล่ะ คันเฮารักษาบ่ทันเฮาก็ตาย คือกันค่ะ ต้นไม้ก็คือกัน เอาเป็นว่าแม่อ้อยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตาม แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อ้อยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ